ลูกชิ้นหมูสูตรในคลิปนี้เด้อจ้ะ รสดีสี่ช้อนครึ่ง น้ำตาลสี่ช้อนครึ่ง เกลือช้อนชาครึ่ง พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟูห้าช้อนชา ซีอิ๊วขาวสี่ช้อนครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละพี่น้อง แป้งมันห้าช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร เอ็ม แอล หมูบดบ่ติดมันโลครึ่งพี่น้อง ปั้นส่วนผสมให้ละเอียดนะจ๊ะ ตักผักใส่ตู้เย็นไว้สองชั่วโมงค่ะพี่น้อง มาจ้ามาปั้นลูกชิ้นตั้งน้ำไว้บ่ให้น้ำเดือดนะจ๊ะ น้ำเดือดลูกชิ้นนี่แตก ปั้นไปจ้ะ กำไปจ้ะ มักลูกใหญ่ก็กำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันสุกมันก็ลอยขึ้นจ้ะ นี่ข้อยปาดให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง เด้งๆดึงๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ตักผักใส่น้ำเย็นไว้จ้ะ น้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อ พอมันคลายความร้อนแล้วก็ตักใส่กระซ้อนไว้จ้ะ ให้น้ำมันไหลลงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แช่ตู้เย็นหรือว่าแช่ห้องแข็งไว้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ นี่เป็นตากินบ่พี่น้อง